ว้าย
อ้าวแม่ไม่สบายหรอ
เออมั้งนะบุญหัวด้วยอ่ะเนี่ย
มีอาการแบบนี้ก็ไปหาหมอสิคุณนายจามแบบนี้มันจะหายมั้ง
โอ้โหโรงพยาบาลคนเยอะจะตายกว่าจะได้คิวอีกโอ้ยชาติหนึ่งมั้งไปเช้ากับเย็น
โอ้ยคุณนายเดี๋ยวนี้เขามี30 บาทรักษาทุกที่ได้ทั้งคลินิกแล้วก็ร้านยาแล้วค่ะคุณนายเออ
ฮะ
นี่เลย30 บาทรักษาทุกที่อาการเจ็บป่วยเล็กน้อยสะดวกรวดเร็วและไม่ต้องรอคิวนานแค่มีบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถใช้สิทธิ์30 บาทรักษาทุกที่ได้
ได้ที่ศูนย์บริการสาธารณสุขร้านยาคลินิกเอกชนหรือ
คลินิกชุมชนอบอุ่นหรือโรงพยาบาลรัฐประจำอำเภอเพียงสังเกตสัญลักษณ์โครงการ30 บาทรักษาทุกที่ใช้สิทธิ์ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวได้เลยแต่ถ้าเจ็บป่วยมากก็ไปโรงพยาบาลตามสิทธิ์ได้เลยเจ็บป่วยวิกฤตถึงแก่ชีวิต6อาการสามารถใช้ UCEP รักษาได้ทุกโรงพยาบาลสามารถเช็คสิทธิ์30
สาม
บาทรักษาทุกที่ของตัวเองได้ในเว็บสปสช.ประชาชนทั่วไปที่ไม่มีประกันสังคมหรือว่าสวัสดิการแห่งรัฐก็สามารถเข้าใช้สิทธิ์ได้ไม่ว่าจะเด็กวัยรุ่นผู้ใหญ่วัยทำงานคนแก่ใช้ได้หมดเลยใครที่อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ30 บาทรักษาทุกที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคลิกไปที่ช่องสปสช.ที่แท็กไว้ได้เลย